สวัสดีค่ะหงา วันนี้มาอะไรคะ บอกภาษาไทยได้บ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บ่ <laughs> มื้อนี้ค่ะ มาเก็บเห็ดหลายคนเลยค่ะ บึมบั่มเลยค่ะ มื้อนี้ ม่วนคักเด้อค่ะ มื้อนี้ในป่า
เอาไปอีกแล้วหลาย เก่ามื้อนี้ FC
อันนี้ป้าอ๋อยนี่ FC เราก็มา
เออ FC ฟีบูนะ
จ้า
FC ฟีบูมาอีกแล้วค่ะ เออ พอดีล่ะ ขอฉีดน้ำแน่ยาย
โอ้ คือปูปาดเป็นคุ้มเลย
ปะยา อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เอา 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 เอา
นี่แม่
เขามาหอดก็เจอเลยค่ะ เจอเลยค่ะ
พุ้นน่ะ มาไต่ไม้พุ้น
เออ มันคือหลายค่ะ ถ้าฮอดวันจันทร์นี่มันก็สิบาน บานเบิด บานเบิดแล้วล่ะพี่ย่า โอ้ย พี่แววเอ้ย สิชวนลาวมามื้อวาน มื้ออื่นนี่ลาวว่าลาวบ่ว่างว่าซั่น
นี่มา เปิด
ว้าว โอ้ย มื้อนี้ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่ะ เก็บ
โอ้ย ค่ะ มื้อนี้บ่แม่นธรรมดาแล้วค่ะ เห็ด เก็บเห็ดกันรัวๆ เนี่ยค่ะ มื้อนี้
นี่บ่เดี๋ยวนี้
นี่ นี่ นี่
นี่เด้ ฟังนั่น
เดี๋ยวได้ถ่ายทายน้ำหมู่อยู่
จ้องจ้องใส่กันมึงจะซื้อมัน
ห้ามถ่ายเลยเด้อติ
เอาเห็นกางเกงขาดเด้นี่
เอ๊ะ นางงางาสันสิถ่ายเลย
กางเกงขาดเลยนะคะ
นั่น เราพอเราดีใจ โอ้ย จะทูวีว่าจัน
โอ้ หาเจอค่ะ สวยจังเลย ว้าว ทำอะไรกินทีนี้ What you make for eat? อุ้ย ว้าว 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 หงา อีหยังคือคักแท้ เบิ่ง เบิ่ง ขอตัดในอยเด้อนี่ ขอจับอย่างนี้ค่ะ อู้ ว้าว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้า เบิ่ง
จ้า พี่จิตร
พี่
จิตร
ต้อง
ว้าย เป็นตาฮักเนาะ
หงา
สวยเนาะ
สวยมาก คือมัน มื้อนี้มันไม่น่าเชื่อนะคะ โอ้ย เน่าตัวนี้ ได้แล้วเด้ป้าอ๋อยนะ แต่ว่ากันนอนจอเด้ ทากมันจอเนาะ เก็บเห็ดมื้อนี้ เก็บเห็ดกับหมู่นี่ม่วนยากคักเลยจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเฮ็ด มื้อแลงเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังดี
โอ้ย
อันนี้มาจาก
สวยนะคะ
มาจากไหนคะเนี่ย สวยบ่
C'est bon.
C'est bon, oui. เออ อันนี้หัวดำเลยค่ะ
อุ้ย
งามงาม
ใหญ่ๆ อ่ะ
ใหญ่เลยเนาะ
สวย สวยเลยนะคะ
น่ะ อยู่ใต้ขอนแม่จ้ะ โอ้ย อยู่ใต้ขอน ใต้ขอน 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 ใต้ขอนเลยค่ะ สวยไหมอ่ะ
สวยมากเลยค่ะ
มันอยู่ใต้ขอนนะคะ
ใหญ่เนาะ ใหญ่ๆ
คือบ่พ้อนำหมู่แน่นี่ พ้อก็กินเบิดบ่ นี่ดอกงามๆ ดอกงามๆ โอ้ย เอา อยู่ในพุ่มไม้ โอ้ เห็ดเผิ้งอันนี้บ่ได้
เก็บที่บ่พอบ่
บ่พอเลย
อยากถ่ายของคู่บ่สั่น
อุ้ย ใหญ่ๆ อันนี้
อันนี้เบื้องหลังนะคะ โอ้
โอ้ สูหังนางงะอยู่
บ่งะ บ่งะ <laughs> เบิ่งเพิ่นได้นะ เห็นบ่น่ะ
เอามาบ่ถึง 10 นาทีเนาะ
เบิ่ง บ่ถึง 10 นาที
ตัดงามๆ เลยเด้อ มันยังบ่ได้ไปตัดใหม่
โอ้ อวบบักใหญ่เลยจ้ะ
บ่ขี้คร้านไปทำมันอีก
เบิ่งจ้ะ อันบ่มีคนตัดให้จ้ะ ไม่มีคนตัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปให้ป้า จ้ะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะนี่ ไม่ใช่ธรรมดาเลยค่ะ ดอกงามเลยจ้ะ นี่ มันมีหยังจ่อเลยไหม โอ้ย มุดเนาะ มุด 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 ตัวจะพ้อแต่ละดอกเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ อ๋อ นี่เป็นคู่ฝาแฝดเลยค่ะ อย่างงามเลยค่ะ อันนี้มื้อนี้เก็บไปให้ย่าเลยจ้ะ มื้อนี้เก็บไปให้คุณย่า โอ้ย เห็ดหัวส้มนะคะ เห็ดหัวส้มนี่ก็แกงแซ่บเลยจ้ะ โอ้ย มุดป่าเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ น้อยแต่ว่าเยอะ
น้อยได้เนาะ
เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คนเก็บเห็ดนี่ ตะกร้าเล็กๆ นี่ใกล้จะเต็ม อู้ สวยนะคะ เบิ่ง เบิ่งตะกร้าตาฮักเนาะ <laughs> น่ารักมากเลยน่ะ Lovely อะ <laughs> So lovely.
ขอไปเก็บนะคะ โอ้ย สวย
สวยไหม มันอยู่ตรงถนนเลยนะ On the road เนี่ย <laughs> On the road เสียปากกาปะ
ไม่ได้นะ
ได้ไหม
ได้เลย
โอ้ เจาะ หนอนเจาะ
C'est pas grave. อันนี้ก็ได้นะ
นี่ก็ได้นะคะ
จ้ะ
อุ้ย เบิ่งดอกนี่จ้ะ ขาวอวบงามมากเลย สะออนเนาะจ้ะเนาะ ขาวนี่แซ่บอย่างคักเลยจ้ะนี่ น้องแม่น <laughs> กินบ่ได้นี่ นี่เจออีกแล้วค่ะๆ
โอ้ย ใหญ่
ใหญ่ๆ เลย
สวยเนาะ
ใหญ่อีหลีเลยค่ะ เอ้ยค่ะ
T'as vu? สวยเนาะ
เห็นแต่ขาคนนะคะ <laughs> ใหญ่เท่าขาคนเลย แม่นเห็ดกินได้วะจ้ะ โอ้ บ่แม่น เบิ่งเอาเด้อจ้ะ เอ้ย บ่เป็นตาย้านแท้ บ่เป็นตาตื่นเต้นนำแท้ เออค่ะ เก็บไปแล้วเราก็จะไปเฮ็ดกับข้าวได้บัดนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวไป <laughs> ทำ ไปแกงเห็ดมาให้ขวัญจิตกิน <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ออกอยู่กลางถนนได้เนี่ยจ้ะ อันนี้อยู่กลาง